เอแคมโคนู นักข่าวชาวตุรกีจากสื่อของอิตาลีระบุลิเวอร์พูลพร้อมปล่อยเซอร์ดาน ชากิรี่หากได้เงินราว 14 ล้านยูโรครับ ซึ่งมันเป็นทีมดังหลายทีมที่อยากได้เขาไม่ว่าจะเป็นเซบีย่า โรม่าและลาซิโอครับ หากได้ค่าตัวราว 14 ล้านยูโร หรือประมาณ 518 ล้านบาทตามการเปิดเผยของเอเคมโคนูครับ นักข่าวชาวตุรกีที่ทำงานให้สื่อในอิตาลี ชากิรี่ไม่สามารถสอดแทรกขึ้นไปเป็นตัวจริงอย่างถาวรให้กับลิเวอร์พูลได้จนทำให้เขาตกเป็นข่าวลือเกี่ยวกับการย้ายทีมอย่างต่อเนื่องครับ โดยตอนนี้เขาก็เหลือสัญญากับทีมอีกเพียงแค่ราวๆ 2 ปีด้วยทั้งนี้โคนูเสริมว่าเซบีย่าและก็ RS โรม่าและลาซิโอเป็นทีมที่ให้ความสนใจในตัวชากิรี่อย่างมากครับ จนท่านติดต่อกับแข้งวัย 29 ปีเพื่อสอบถามถึงความเป็นไปได้ที่จะเซ็นสัญญากับเขาแล้ว